สวัสดีครับนะนะ วันนี้เรามาทำคลิปตกปลากันที่ ดอนแจงอำเภออู่ทองเห็นไหมใช่ไหมพี่น้อง
ได้ได้ครับดีครับ
นี่ มากระเซียนองเยี่ยวครับ
ดีครับ
กระตา วันนี้มากันสามคนครับ ลงเบรกกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมารอดูผลงานกันว่าวันนี้ ที่ดอนแจง สวนแตงเราจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันไหมโอเคครับลุยกันโชว์กล้องหน่อย กระมังติดตะข่ายตะกร้อข่ายครับ แน่แต้มแรก ตัวสวยครับ มาสิครับ มาสิครับ เอาบังกล้อง แต้มแรกแต้มแรก
โอ้ตัว กลายเป็นโตโต
อ่าตะโกกแต้มแรก แต้มแรกครับตะโกกมาแล้ว ไม่ได้กิน
โอ้เกียวตา
เกี่ยวลูกตามา
เฮ้ยไม่นับไม่นับ ไม่นับนะครับท่านผู้ชมไม่นับ
เกี่ยวลูกตา ลองนับดิตัวแรก
ลงปุ๊บตอดปั๊บแต่วัดไม่ติดหรอก ฮะ ยายเบิกเหรอ นั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นว่าตัวดี โกก ได้มัง
มัง
เออไอ้มังตัวดี
เฮ้ยเพียนด้วย ปลาตะเพียน แต้มแรกมาแล้ว
เออจะได้กินปากปากกินหน่อย
หมายสอง หมายที่สองครับ ได้มาแล้วหนึ่ง ตะเพียน สวยงาม สุดยอดเลย หมายสองครับย้ายมาหมายที่สอง หมายแรกไม่ work
ร้อนแดด
กินลูกตาอย่างนั้น
แรกร้อนแดด
ร้อนแดดด้วย กินข้าว ไม่ได้ ลองพูดกลับไม่ได้ นึกว่าแล้ว
เขาฟังกันโน้นท่วมเขาฟังกันโน้นท่วมหมด
ข้าวครับนะ
อีกก็ดี อ่า
这次我真的睡着了。
เอาวะ ยังไม่กินเลยตกตรงไอ้นู้นตัวมันเล็กนี่ย้ายไม้มาตรงนี้แล้ว มาที่ที่ที่เก่าเราแต่คนละฝั่งกัน ก็ได้ตัวไอ้มังไอ้เพียน ตัวไม่ใหญ่แต่ว่ากินปางก็
นั่นแหละขนาดแหละ
นี่ก็ตอด
ฮะ นั่นแหละเออ มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหม อยู่ที่ ต้องยกป่ะช้อนป่ะ
ไม่รู้ว่ะติดอะไรมืดมืด อยู่ไม่รู้น่าจะ
อยู่อยู่ นี่ นี่ก็
ไม่ใช่หรอกมันพันกัน
พันเหรอ
พันกันรูด
เออ
รูด
เออ มันคันนี้หรือคันนู้น
รูดคันนี้
ลูด
อืม
เออ แหมจะลุ้นจะดูสักหน่อยแค่เนี้ย หลุดครับ เต็มแรก
ตัวไม่เล็กตัวไม่เล็ก
น้าโน่งน้าโน่งเต็มแรกครับ เอสังขวาสตัวสวยเลย ลุยไป มาอีกแล้วมาอีกแล้วอยู่ไหม ง่ายเบาจังอ่ะ อยู่ป่ะ
อยู่
เออ
ปลาเล็ก
ปลาอะไร เอ้ยโกโก
โกกตะโกก
นี่ สวย มันมัน
กินครับกินเข้าปากครับ
กี่
ไม่ใช่เข้าตาเข้าปาก
<laughs> ไม่ได้เข้าตายังเมื่อเช้าใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ใช่ใช้ตากินใช้ปากกินครับ
<laughs> จัดไป
อันนี้นับอันนี้นับ
<laughs> เมื่อเช้านี้ใช้ลูกตามั่งห้างมั่ง
เออไม่นับไม่นับ
โอ้ <laughs>
จ่ายไปก่อน
เออแล้วมันก็หลุดไป <laughs> เฮ้ยย้อนย้อน
เอา ต้องเอาเจาะๆ
ก็ลงให้
ระวังแรงไปคาด
ตีไกล ปากตีไกลอย่างเงี้ย
อยู่เปล่า โคกน้อย เฮ้ยแต่ถ้าทางวันก็
ก็ได้นะ
ก็อยู่ได้นะ ถือว่าไม่เงียบเหงานะเฮ้ย
อีกหนึ่งแต้มครับตะโกกน้อย ตีใกล้ๆก็โอเคเนี่ย
ใกล้ๆไง
เออเนี่ยผมตีไกลเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ได้
อยู่แล้วทั้งนั้นน่ะ ต้องเจาะเดียวนะ จึ๊ก <laughs> งั้นหลุดอีก อยู่ไหม
น่าจะอยู่ อยู่
นะ แรงไม่ได้เลย
ได้ไม่ได้
กระตัวเท่านี้ปากฉีกหมด
โกกน้อยโกกน้อย
เออ ทั้งวันก็พอได้นะอย่างเงี้ย
ได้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 อย่างนี้
เออ โอเคอีกหนึ่งแต้มสวยๆครับ สภาพใหม่ครับ
ไม่สวย
น่องน่องอะไรอะ ดอน
แก้มลิงดอนแจง
แก้มลิงดอนแจง จังหวัดสุพรรณครับอำเภออู่ทอง นี่สภาพหมาย อันนี้จะเป็นช่วงช่วงขอคอดของเล็กๆนะครับ แล้วจะมีช่วงใหญ่ อยู่ท้ายก็อยู่หัว นี่ สภาพหมายครับอากาศดี ลมเย็น โอเค ต้องทีแล้วนะ <laughs> อยู่ไหม สิบฟุตเอาปลาซ้อยขึ้นมาไม่ได้นะ <laughs> อยู่ปะ ไม่อยู่ นึกว่าจะเอาปลาซ้อยขึ้นมา
รีบพลัดแต่ก่อนเนี่ย
อยู่ไม่อยู่
รู้ยังไง
ปลาอะไร กกน้อย
พวกน้อย
วันนี้มีแต่ไซส์เล็กๆไง
อืม อะไรวะก็ได้วะ
อืม เอ้ยกกน้อยอ้าวล่วงล่วง
โคกน้อย
ทิ้งเดียวให้เลย หัวตัวเบียดกับมันใหญ่
มุนเป็นลูกค้างมาเลย
อีกแล้วก็ติดอะไรอ่ะ
เยอะเยอะ
ติดติดขางอีกแล้ว
ติดตา ไอ้ปลานอกนี่มันเป็นยังไง มันไม่เอาปากแทะเอาตากิน
แต่มันก็อยู่ อยู่นะ ที่ยังดึบดึบดึบอยู่ มาแล้ว ไม่เบาจัง
นี่ตีใกล้ตีไกลตัวเนี่ย
ไก่ รูด
อยู่
ก็หายโอ้ดึงยังกับปลา ตัวสัก
บอกแล้วมันแรงตัวเล็กตัวน้อยมันแรงมาไร
ตัวนั้นตัวเท่านี้ดึงนี่เลยคันหัว เนี่ย
โคตรแรงเลยอะ
ต้องเบอร์เจ็ด
ที่มันตอดๆเนี่ยมันกินไม่ได้ทางนั้นเลยเนี่ย
มาอีกแล้วไอ้โกหก น่ะ อะไรอ่ะ โชว์เลยดิ
โอ้โห มาละมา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  มันสุดยอด สุดยอด เยี่ยม
แจ๋ว กินอะไรลูกตา
เอาตากิน
อีกแล้วครับท่าน
กระนุนนั่ง
ดึงนะกลัวไหมล่ะ
โอ้โห
เนี่ยไม่ดอนแจง
สุดยอด ไม่ใช่ก็จะไปดูของสำนักกันดิเขาว่าของสำนักไอ้ว่ากินดี โอ้ดีนะเจอแกเนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เขาบอกกินดีกินดีแต่มันควาด เบ็ดแง่ เขาเอาน้ำไปเช็ดไงไอ้ลูกกระทุนน่ะ ลูกกระทุนเยอะๆไปพี่ตอนนั้นไม่ไปทุกคน
ดีนะเจอแกเนี่ย ไม่ควรชอบเลย ลดน้ำ
ก็น้ำไผ่ลูกนกแกก็รู้จักไผ่ลูกนกมั้ง
อยู่ไหม
อยู่ที่
อยู่แล้ว ลุกลุก
ตั้งแต่ทีแรกแล้วคันนี้ อยู่ไหม
มันไม่รู้นะ
ไม่อยู่
เออ
<laughs> แป๊วแวว
โอ้โหโทษจังหวะ เอ็นกูอยู่ได้ไหมเนี่ย
<laughs>
เข้าป่าแล้ว
โอ้ยตัวดีเลย โอ้ย โอ้ยเพียนสวย
เพียน
นะ
เพียนเพียนเพียน
เดี๋ยวมองไม่เห็น อ่าปะเพียนตัวสวยเลย โอ้ตอนเย็น
พอได้
<laughs> จะห้าโมงแล้ว ปะเพียนตัวแรก <laughs>
อยู่แล้ว
ปั๊บ ดึงดีตัวนี้
ดึงน่ากลัวไหม
อืม แต่มาเบาวิวมาเลยไง
ไม่อยู่
ฮะ เฮ้ย ดึงมันไม่อยู่อีกเหรอ
อยู
เออ่
เนี่ย
ล็อกเดียวกัน
โอ้โหตะโกก ดึง สุดยอด
เออไอ้กบ
เปิดกล้องไม่ทัน
ฮะ
<laughs> รออยู่คนเดียวอ่ะ
ดีเว้ย
เว้ย
ต้องตัวปะทู
สองตัวปลาท
ปะทู
เอู้ ย นี่ได้ปลาทู
ปะทูปะทู
น้ำน้ำจืดมีปลาทูด้วย
มีมี
<laughs>
โอ้ยสองตัวเลย
ปิดคลิปด้วยการลา กับปลาตะโกกเล็กๆ
ลูกมัน
<laughs> ลูกลูกปลาตะโกกนะ
ลูกมัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้กับช่องพระอ่า ช่อง C.N คนหาปลาช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้าโหน่งเพื่อที่จะทำคลิปให้นานาได้ดูกันอีกต่อไป วันนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่ลาไปด้วยกันนะโหน่งนี
สวัสดีครับ
่ ตา ไป โอเคครับนานา วันนี้ ตามผลงานอันนี้ของผม อันนี้ของน้าโหนงโอ้ก็พอได้ครับ สำหรับกระหมายเอ่ออะไรนะพี่โหนง
แก้มลิง
แก้มลิงหนองแตง
ดอนแจงดอนแจง
ดอนแจงอ่าแก้มลิงดอนแจงนะครับ ก็พอได้ตัวอยู่
มีตัวกิน
พอ พอแก้ยากได้
ใช่ใช่ใช่
<laughs> พอพอแก้ยากได้
ใครยากโตก ใครยากโตก
ใครอยากตกมาครับ
มาได้เลย
ดอนแจงแก้มลิงดอนแจง อำเภอ อู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ นี่ ก็พอมีผลงานอยู่ พอได้ครับตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแล้ว เก็บเบ็ดเตรียมกลับบ้านแล้ว <laughs>